หลักสูตรอนุปริญญาสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะ เป็นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาคนให้มีทักษะทางวิชาชีพนะคะ ในศาสตร์ของการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาตนเองได้ทั้งด้านความรู้แล้วก็ทักษะทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับสาขาวิชานี้นะคะ จะเรียนอย่างไรบ้างนั้นเราไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชรินาชนิเดงนะคะ เป็นนักศึกษาการท่องเที่ยวปีที่ 2 นะคะ ถามว่าเราเรียนอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องการตลาด การท่องเที่ยวพื้นการท่องเที่ยวชุมชนนะคะแล้วก็ IT เบื้องต้น แล้วก็เรื่องภาษานะคะ สิ่งที่ได้มาเนี่ยคือเราได้มาเบื้องต้นก็จริงแต่ว่าเราสามารถนำไปต่อยอดได้ สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์ไกด์การจัดการบริษัททัวร์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นล่ามแปลภาษาก็ยังได้นะคะ ก็สิ่งที่อยากจะแนะนำเนี่ยสาขาเนี่ย คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าคุณสามารถนำไปใช้จริง ๆ และเป็นงานที่ทำได้ตลอดนะคะเราจะไม่ตกงานแน่นอน ยังไงก็ขอให้แบบว่ามาสมัครสาขานี้กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้นะคะสาขาวิชาการท่องเที่ยวเป็นสาขาที่ตอบสนองความต้องการของกำลังคนที่มีคุณภาพในระดับชุมชน ระดับจังหวัดและก็ภูมิภาคใกล้เคียงค่ะ แล้วก็ยังเป็นการแก้ปัญหาความขาดแคลนของบุคลากรทางด้านการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ